สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.6 ในสาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์กันนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างจำได้ไหมคะ ไปดูกัน เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 1 ของสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ นั่นก็คือผู้ผลิตและผู้บริโภค แต่เรื่องของผู้ผลิตนั้นสัปดาห์ก่อนเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอจะเดาออกหรือยังคะว่าสัปดาห์นี้คุณครูวลัยพรมาสอนเรื่องอะไร ถูกต้องค่ะ ครูวลัยพรมาสอนเรื่องผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายบทบาทของผู้บริโภคที่รู้เท่าทันได้นะคะ เรามาดูกันเลย อันนี้ก็คือแผนผังบูรณาการกับวิชาต่างๆนะคะ ที่เราเรียนแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากทั้ง 4 วิชานี้ด้วยนะคะ แล้วก็นำออกมาใช้ผ่านกระบวนการเรียนรู้แต่ละรายวิชาไปนะคะ จุดประสงค์วันนี้นะคะ ที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ในเรื่องของบทบาทของผู้บริโภคนั่นก็คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายความสำคัญของผู้บริโภคได้ นั่นก็คือจะต้องมีความรู้ knowledge นั่นเองนะคะตัว K 2. วิเคราะห์บทบาทและคุณสมบัติของการเป็นผู้บริโภคที่ดี วิเคราะห์นั่นก็คือกระบวนการคิดนะคะ อยู่ใน process P นั่นเอง เห็นความสำคัญและประโยชน์ของการเลือกสินค้าและบริการนะคะ หรือการเลือกบริโภค คำว่าสำคัญและประโยชน์นี้อยู่ในคุณลักษณะนะคะ อยู่ที่ attitude ตัว A นั่นเองนะคะ อ้าว เราไปเรียนกันเลย สำหรับผู้บริโภคก่อนเป็นคำศัพท์ที่สำคัญนะคะ ผู้บริโภคในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ จะหมายถึงทั้ง กินทั้งใช้นะคะ แต่ถ้าในทางโภชนาการผู้บริโภคเนี่ยก็จะหมายถึง ผู้รับประทานนั่นเองนะคะ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์นี้หมายถึงทั้งสองอย่างเลยนะคะ นักเรียนจำไว้เลย นั่นก็คือทั้งใช้ทั้งกินนะคะ ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ใช้สินค้าและบริการตามความต้องการของตนเอง และจะต้องเป็นผู้บริโภคที่ดีนั้นก็ต้องควรคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ นักเรียนเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพการเลือกซื้อสินค้าและบริการตามความต้องการของเรานั่นเอง ว่าเราเลือกที่จะซื้ออะไร อยากได้อะไร เราต้องการอะไรนะคะ นักเรียนก็คงจะเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ โอเค คุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีเป็นอย่างไร ผู้บริโภคนะคะที่ดีจะต้องเลือกซื้อสินค้าเพื่อให้เราเนี่ยได้รับความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ โดยในแต่ละครั้งต้องคำนึงถึงอะไรสำคัญมากเลยนักเรียนดูค่ะ คำนึงถึงอะไรคะ คำนึงถึงความประหยัดนะคะ อะไรอีก คำนึงถึงความประหยัด ประโยชน์ คุณภาพ ราคา และความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการ อันนี้สำคัญเลย เป็นคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีนะคะ ต่อไปคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีก็คือจะต้องฉลาดซื้อ ฉลาดใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าฉลาดซื้อฉลาดใช้อย่างไร ฉลาดซื้อก็คือจะต้องมีการวางแผนค่ะ จะต้องวางแผนก่อน เวลาเราจะซื้ออะไรจะต้องวางแผนการใช้จ่าย ซึ่งให้สมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่าย สมดุล คำว่าสมดุลเป็นศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงอะไรคะ เท่ากับ เท่ากัน เท่ากับ เสมอกันนะคะ แล้วก็ระหว่างอะไรคะ ระหว่างรายรับกับรายจ่าย นักเรียนมีรายรับหรือยัง ยัง เพราะนักเรียนยังทำงานหาเงินเองไม่ได้ ตอนนี้อาศัยใครอยู่คะ ผู้ปกครองของเรานั่นเอง แต่รายจ่ายมียังคะ มีแล้วนะคะ ทุกคนมีรายจ่ายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนดีๆก่อนที่จะเลือกซื้อสินค้าว่าบริการให้คุ้มค่า นี่เมื่อกี้ แล้วก็เกิดประโยชน์นะคะ อย่างประหยัด งดเว้นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย คำว่าฟุ่มเฟือยก็คือเกินเลยไปไม่มีความจำเป็นนะคะ และเวลาซื้อจะต้องตรวจสอบอะไรก่อนคะลูก ราคาสินค้านะคะ ซื้อปริมาณที่เหมาะสม ไม่เชื่อคำโฆษณาหรือของแถมเกินไป และนอกจากนี้นะคะ ผู้บริโภคจะต้องทำไงคะ ควรสังเกตถ้าเป็นอาหารก็ขอโทษค่ะ ถ้าเป็นอาหารต้องทำยังไงคะ ถ้าเป็นอาหารจะต้องดูวันเดือนปีที่มันหมดอายุของสินค้าและที่เราซื้อมาบริโภคนะคะ นั่นก็คือจะต้องมีอะไรด้วย อย. อย.นี้ไม่ใช่อร่อยนะคะ แต่อย.หมายถึงนี่เลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ส่วนถ้าเป็นสินค้าอุปโภค เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว อุปโภคก็คือเครื่องใช้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือ เครื่องใช้อะไรต่างๆที่เรากินไม่ได้อะค่ะ แต่มันเป็นข้อของเครื่องใช้อะค่ะ เราต้องตรวจสอบเครื่องหมาย ไม่ใช่อ่านว่ามอกนะคะ คำนี้อ่านว่ามอก คืออะไร ก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ เพื่ออะไร เพื่อการันตีว่าสินค้าที่เราซื้อมา เครื่องมือเครื่องใช้หรือเครื่องไฟฟ้าที่เราซื้อมาเนี่ย มันปลอดภัยใช้งานได้นะคะ โอเค ไปต่อกันเลย นี่เคยเห็นไหมคะ ทุกคนเคยเห็นแน่ๆเลยว่ามันอยู่ข้างกล่องนมกล่องผลิตภัณฑ์กล่องน้ำดื่มกล่องหรือแม้แต่ สินค้าที่เป็นอาหารเขาจะบอกข้อมูลทางโภชนาการสัดส่วนหรือส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตข้อมูลเหล่านี้ดีๆนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองด้วย ต่อไปคำที่สองค่ะ เมื่อกี้ฉลาดอะไรนะ เมื่อกี้ฉลาดซื้อขอโทษลูก อันนี้ฉลาดใช้ ก็คือใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์รวมทั้งเก็บแล้วก็บำรุงรักษาให้คงสภาพเหมาะกับการใช้งานโดยที่ อะไรคะ เราต้องศึกษาเครื่องมือเครื่องใช้นี่ศึกษาไม่ใช่ศึกษาเครื่องมือเครื่องใช้ศึกษาคู่มือการใช้นะคะ เพื่ออะไร 1 ลดความเสียหาย ลดอันตรายจากเครื่องมือเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อใช้เสร็จแล้วต้องเป็นไงคะ เก็บเข้าที่ให้ถูกต้องให้เรียบร้อย แล้วก็ศึกษาว่าวิธีการเก็บอุปกรณ์เหล่านี้เก็บอย่างไรก็จะช่วยทำไงคะ ยืดอายุการใช้งานของสิ่งของหรือสินค้าเหล่านั้นให้เราได้ อีกทั้ง เราจะได้รับความปลอดภัยด้วยนะคะ เคยเห็นนี้ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไร คู่มือเครื่องใช้ไฟฟ้ายกตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็น มองเป็นตู้เย็นไหมคะ เวลาเราจะใช้เราซื้อมา หลายคนมันจะมีกระดาษแผ่นเล็กๆ ปลิวๆ บางๆ อยู่ในกล่องในลังนะคะ หลายคนก็ไม่เป็นไรแกะใช้ใช้ได้เคยซื้อมาใช้อยู่ แต่บางทีเราก็ลืมไปว่าในการผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เหล่านั้นแต่ละครั้งเขาไม่ได้ผลิตพร้อมกัน เขาอาจจะผลิตเป็นรุ่นเป็นคราว เพราะฉะนั้นคุณภาพของสินค้าในแต่ละรุ่นหรือในแต่ละรอบ นะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน คุณภาพอาจจะมีความแตกต่างคลาดเคลื่อน ผู้ผลิตอาจจะมีความสะเพร่าก็ได้ อย่างเช่นที่เราเคยได้เห็นข่าว การผลิตรถยนต์แล้วก็เรียกซื้อรถยนต์ยี่ห้อนั้นกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเราต้องสังเกตด้วยตัวเราเองนะคะ เมื่อเราศึกษาอะไรทุกอย่างเสร็จแล้ว สุดท้ายเราฉลาดสองฉลาดแล้ว ฉลาดทั้งซื้อทั้งใช้ แต่ถ้าเกิดฉลาดแล้วประมาท เราจะเจอคำนี้ค่ะ คำว่าอะไรคะ บกพร่องค่ะ นะคะ ถ้าเราประมาทเมื่อไหร่จะมีคำว่าบกพร่องเข้ามาในหัวสมองเรานั่น มาดูสิคะ พฤติกรรมที่บกพร่องของผู้บริโภคมักจะเป็นเรื่องอะไร แน่นอนค่ะ เราผู้บริโภคที่ดีจะต้องรักษาสิทธิ์ของผู้บริโภค อย่าปล่อยเลยไป เพราะถ้าหากเราถูกละเมิดหรือเราเอาเปรียบผู้บริโภคควรที่จะทำไงคะ ร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปร้องเรียนที่ไหน สคบ สเสือ คอควาย อุ้ยตายแล้ว แม่ <laughs> สอเสือ คอควาย บอใบไม้ จุด สำนักงาน คุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ไม่ใช่สบค คุ้มครองโควิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ เนื่องจากการร้องเรียนปัญหานี้นะคะ ทำยังไง ไม่ใช่เราจะเอาแต่ค่าเสียหายมาให้เราอย่างเดียวนะคะ แต่เพื่อให้ผู้ผลิตเขาได้ปรับปรุงคุณภาพของสินค้าและบริการให้มีมาตรฐาน ผู้บริโภคคนอื่นๆจะได้ไม่เป็นแบบเรา จะได้ไม่บกพร่องแบบเรา เพราะในฐานะที่เราได้รับผลกระทบเหล่านี้ เราควรจะรักษาสิทธิ์ ส่วนใหญ่จะบอกว่า โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเสียเวลา เสียเวลาเสียตังค์เสียอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยไม่ร้องเรียน สุดท้ายเป็นไงคะ เราก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบ ตลอดไปนะคะ ต่อไปค่ะ พฤติกรรมที่บกพร่องอีกอย่างหนึ่งนะคะ บกพร่องเรื่องอะไรคะ ขาดความรอบคอบในการเลือกซื้อสินค้า อย่างเช่น เวลาเราจะซื้อสินค้าทุกครั้งนะคะ อันนี้สำคัญเลย ตัวอะไรคะเนี่ย เห็นภาพแล้ว ใบเสร็จรับเงินค่ะ รู้จักไหม หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสลิปอะ เวลาน้องไปเซเว่นหรือไป แต่ถ้าไปร้านของชำจะไม่มี แต่ทุกครั้งเราก็จะไม่ได้ซื้อเยอะไง แต่ที่ซื้อเยอะๆนี่สำคัญเลย มันตรวจยาก อย่างเช่น ไปเซเว่นเราซื้อเยอะๆ ไปโลตัส ไปบิ๊กซี ขออนุญาตเอ่ยนามห้างดังๆนะคะ แล้วเราซื้อสินค้าเต็มรถเข็น เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ใบเสร็จมา ไม่ต้องรีบกลับบ้านค่ะ ห้างเขาไม่ไล่เรา แต่เราขยับไปในพื้นที่ที่ควรจะอยู่นะคะ แล้วใบเสร็จเช็คเช็คเช็ค ครูเคยเจอประสบการณ์ตรง นั่นก็คือครูซื้อสินค้าชิ้นเดียว แต่เครื่องที่มันยิงบาร์โค้ดอ่ะ มันยิงเบิ้ล รู้จักเบิ้ลไหม ยิงตืดๆ2ครั้งอ่ะ บาร์โค้ดนั้นก็เลยอ่าน2ครั้ง ราคาสินค้าก็ต้องเป็นไงคะ เปลี่ยน มันก็เลยบวกราคาสินค้านั้นเพิ่มไปอีกหนึ่งนะคะ ทำดีว่าครูตรวจสอบก่อน และอีกอย่างหนึ่งเราอ่ะชอบ เราต้องดูด้วย นอกจากตรวจสอบใบเสร็จแล้ว ดูเวลาเขายิงบาร์โค้ดด้วยว่า เขายิงซ้ำของเราหรือเปล่า ชิ้นนี้เขายิงเสร็จเรารีบเก็บเข้ากระเป๋า อันนี้เป็นการ ความรอบคอบในการเลือกซื้อสินค้า แล้วก็เก็บใบเสร็จไว้ทำไม มันขยะ คุณครูค่ะ มันเป็นขยะ ก็เก็บไว้ตรวจสอบตามที่ครูว่านะคะ ถ้าเกิดสินค้าไม่ถูกต้องเสียหาย กลับไปบ้านเราอาจจะตรวจครบ สินค้าครบ แต่พอไปใช้แล้ว สินค้านั้นอาจจะใช้ไม่ได้ ชำรุดผุพัง อย่างเช่นเสื้อผ้า หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะเอาใบเสร็จกับสินค้านั้นกลับมาคืน แล้วก็ยืนยันกับเขาได้ แต่ถ้าเราไม่มีใบเสร็จเอาแต่สินค้ามาคืน เขาไม่รับเปลี่ยนให้เรานะจ๊ะ อีกอันนึง นี่เลย วัยรุ่น อย่าว่าแต่วัยรุ่นเลย ครูเองก็เคย หลงคำโฆษณาชวนเชื่อนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าสินค้าเหล่านั้นนะคะ มาจากการโฆษณาของศิลปินดาราที่กำลังดังหรือที่เราชื่นชอบมากๆ เราเป็นอะไรนะ เราเป็นติ่ง เราเป็นอะไรนะ ด้อมเหรอ เหล่านั้นนะคะ โดยที่เราไม่ศึกษาข้อมูลเลย เพราะเราบอกว่าฉันเชื่อใจดาราคนนี้อ่ะฉันก็ใช้ไป อย่างเช่นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ผิวขาวภายใน 3 วัน 7 วันอะไรอย่างเงี้ย พอตื่นเช้ามาเป็นไงคะ เป็นผดเป็นผื่นเต็มหน้าเลย อันนี้เพราะอะไรคะ เพราะเครื่องสำอางปัจจุบันนี้นะคะ มีส่วนประกอบของสารเคมีหลายชนิด และสารเคมีบางตัวนะคะ ก็ปะปนเข้าไปเป็นสารเคมีที่ก่อให้เกิดมะเร็งบ้าง ผิวแพ้ง่ายบ้าง เพราะฉะนั้นเรานักเรียนกำลังวัยรุ่นพอดีเลยป.6 นะคะ ระมัดระวังแล้วก็สังเกตอันนี้ด้วยนะคะ เราจะได้เป็นผู้บริโภคที่ดีนะคะ มาดูค่ะ ถ้าเราเป็นผู้บริโภคที่ดีแล้วนะคะ คุณค่าและประโยชน์ที่เราจะได้รับนะต่อตนเองต่อครอบครัวคือไงคะ เราก็จะได้สินค้าที่เราต้องการตามความต้องการของเรา มีคุณภาพปลอดภัย อันนี้มีคุณภาพมีปลอดภัยนะคะ นี่คือประโยชน์ต่อครอบครัวเรา ต่อไปเราก็จะได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มีความเป็นธรรม ได้รับความเป็นธรรมในการเลือกซื้อโดยที่ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิต ประหยัดค่าใช้จ่าย มีเงินออมเพิ่มมากขึ้น ปลอดภัยจากการใช้สินค้าไม่เกิดอันตรายกับร่างกาย หรือแม้แต่ทรัพย์สินนะคะของบ้านเรานั่นเอง ได้รับประโยชน์จากการใช้สินค้าอย่างคุ้มค่า ซื้อแล้วคุ้มอ่ะใครๆก็ชอบ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ต่อสังคมบ้าง เมื่อกี้ต่อตนเองต่อครอบครัว ต่อไปต่อสังคมเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ก็จะทำให้สังคมเนี่ยได้สร้างคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น เราผู้บริโภคก็รับผิดชอบ ผู้ผลิตก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของสิทธิต่างๆนะคะ อย่างเช่นสิทธิผู้บริโภคเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อีกอย่างหนึ่ง อะไรคะ ประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ เขามีการรณรงค์นะคะ ออกกฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติก งดใช้ เขาเรียกอะไรนะ ภาชนะต่างๆที่ทำจากพลาสติก อย่างเช่น กล่องโฟม กล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันทำให้ย่อยสลายยากนะคะ ต่อค่ะ ส่วนในประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ลดการบริโภคน้ำจากขวดพลาสติก โดยใช้แก้วชนิดแบบว่าเติมได้อะไรได้นะคะ อย่างเช่นแก้วอะไรนะที่เราเรียกยี่ห้อเยติใช่ไหมคะ แล้วก็กล่องอาหาร เรางดใช้โฟมในการทำกระทง แล้วก็มาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ นี่คือในไทย นี่ตัวอย่างของถุงผ้าหลายๆคนคงจะเห็น ทีนี้มีคนถามว่าครูขาถุงผ้าเท่านั้นหรอ แต่ถุงพลาสติกที่มันหนาๆหนูก็ใช้อยู่นะ แล้วก็บอกว่าห้ามใช้ถุงใช้ได้ค่ะลูกเพราะมันใช้ซ้ำได้นะคะ เราก็ใช้จนกว่ามันจะผุจะพังอย่างน้อย มันก็ยืดระยะเวลาในการที่ เราจะทิ้งมันทุกวันทุกวันใช่ไหมเราอาจจะใช้มันไป10ครั้งอย่างน้อยลดปริมาณขยะได้แล้ว10วันถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ สุดท้าย แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมเรื่องบทบาทของผู้บริโภคนะคะ ประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน อ่านทำความเข้าใจคำชี้แจงให้ดีนะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วก็ให้นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนชั้นป.6 สังคมศึกษาป.6 นะคะ ในหน้า 160 เมื่อมั่นใจเรียบร้อยแล้วก็เปิดไปหน้า 161 และ 162 นะคะ มีให้ทำ2ข้อใหญ่นะลูกนะ ทำมาให้เสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายภาพให้ชัดเจนส่งมาในอัลบั้มที่คุณครูเขาทำไว้ให้นะคะ สู้ๆนะคะ ตั้งใจนะลูกนะ ทำการกิจกรรมเสร็จก็อย่าลืมทบทวนขอโทษค่ะ ทบทวนบทเรียนอีกนะคะ กันอีกนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ